สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับดันทำเงินนะครับบอกเลยว่าดันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อบัตรดันได้จาก NPC แล้วก็เวลาเราฟาร์มเนี่ยนะครับการันตีว่ามีแต่อัปเกรดคอนะครับแล้วก็ลุ้นของที่ขายได้ 700M นะครับผม 700 800 หรือว่าถึง 1000M ในบางช่วงบางเวลา แล้วก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้น รับประกัน 2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ได้ทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติม gem เกม Cabal ต้องที่นี่เลยครับผม RICHMAN SHOP นะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย 100% นะครับผมแล้วก็ใช้แค่ UID เท่านั้นนะครับที่สำคัญทาง RICHMAN SHOP ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่าดันนี้เนี่ยผมจะลงให้ดูทั้ง2รอบแล้วกันนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับจะลงให้ดูว่าเป็นยังไงส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือผมลงมาทั้งหมด10รอบแล้วก็จะนับของให้ดูแล้วกันว่ายังไงอ่ะมันก็คุ้มค่าดันนะครับและมันไม่ได้มีของแค่นั้นเดี๋ยวจะอธิบายตามในคลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยครับไป นี่ครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาซื้อใบดันก่อนเลยครับที่ MD ตรงนี้ครับก็คือดันงูนั่นแหละนะครับ แต่ดันงูในใบเนี้ยนะครับที่มันเห็นเนี่ยมันจะเขียนแบบ easy ใช่ไหมครับแต่เราอ่ะมาเลือกลงแบบ hard นะครับผมแล้วของรางวัลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ของที่ผมบอกว่าลุ้นเนี่ยก็คือเห็นไหมครับ Critical Ring บวก3กับ Ring of Luck บวก3แต่ว่าในดันเนี้ยมันไม่ได้มีของแค่นั้นครับ ถ้าสมมุติว่าใครเล่นเนี่ยจะรู้ดีว่าคุณลองดูดันอื่นๆได้เลยนะครับสมมุติว่าเขาการันตีของไว้ข้างหน้าดันว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับมันมีเยอะกว่านั้นนะครับซึ่งอย่างผมเวลาลงที่เนี่ยนะครับก็ได้พวกไข่นะครับได้พวกอะไรพวกนี้มานะครับแล้วก็ยังมีคนที่ได้มอไซค์นะครับผมด้วยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยได้เจาะด้วยนะครับที่เขามาลงกันทางหน้าเพจเนี่ยนะครับสำหรับดันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่เกียจลงดันยาวๆนะแล้วคุณต้องการจะมาลุ้นของแรจริงๆเอาจริงๆนะเกมเนี้ยเวลาลงดันน่ะมันก็คือการลงลุ้นของแรนั่นแหละนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็ลงไปเรื่อยๆแถมที่สำคัญเนี่ยถ้าเอาจริงๆอะผม speed จริงๆอะลงอยู่ประมาณ4นาทีได้นะครับผมประมาณ3นาทีไปปลาย4นาทีได้นะครับ speed ลงจริงๆแปลงร่างมันลุยทั้งดันเลยครับผม นะครับลองดูเลยนะครับ แต่ที่ผมไม่แนะนำก็คือดัน Awake เนี่ยผมไม่แนะนำให้ฟาร์มนะเพราะว่า ผมว่ามันไม่ได้อะไรอ่ะ ฟาร์มดันเนี่ยผมว่ามันคุ้มกว่ามันมีโอกาส drop พวกแหวนบวก3นะครับซึ่งมันขายได้ราคาดีมากนะครับผม ยังไงก็แล้วเขาก็ใช้กันซะด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หินที่สำคัญเนี่ยมัน drop แต่พวก upgrade core นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับแน่นอนว่าไม่มีเจาะแน่นอนครับเพราะว่ามันในกิวก็เคยมีการได้มาแล้วนะครับผม ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าของที่มันบอกข้างหน้าดันเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่ามันจะ drop แบบนั้นเสมอไปนะครับผม โอเคนะครับอย่างบางคนเนี่ยเห็นบ้านที่เขาลงดัน85เขายังได้เจาะแดงกันเลยครับทั้งที่ดันอ่ะมันไม่ได้เขียน มันไม่ได้เขียนว่ามีถูกป่ะ อย่างพวกมอไซค์บางดันก็บอกว่าไม่มีแต่พอเราลงไปมันก็มีถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยนะครับพวกของที่มันเป็น weight เดียวกันเนี่ยมันมีอยู่ในดันนั้นๆแหละนะครับผมดังนั้นก็ลองเลือกฟาร์มกันดูแล้วกันส่วนผมเนี่ยนะครับมีหลายคนถามว่าเฮ้ยลงดันนี้แล้วมันคุ้มเหรอพี่ เอาง่ายๆใบดันมัน2.3 ล้านคุณลงอ่ะนะครับคุณลงเลย20รอบ30รอบยังไงคุณก็ไม่ขาดทุนครับผมเคย live stream ให้ดูแล้วนะครับลงใน stream ให้ดู20รอบมันไม่มีทางขาดทุนครับมันมีแต่กำไรกับกำไรนะครับผมและที่สำคัญอ่ะอย่างที่บอกว่ามันมีของอย่างอื่นด้วยแล้วเกิดว่าแหวน drop มาทีเดียวก็คือจบเลยนะครับ คือมันเป็นเรื่องของดวงเราก็ต้องลงเวลาเราลงดันทุกดันอ่ะมันก็ต้องสุ่มถูกป่ะอย่างบางคนจะไปหาดอกดัน135เขียวใช่ไหม บางคนลงให้ตายก็ไม่ได้อยู่ดีถูกป่ะทั้งที่บางคนก็บอกว่า drop ง่ายอย่างที่ผมลงให้ดูใน live stream อ่ะผม drop ถูกป่ะผม drop นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเวลาผม stream อ่ะลองไปดูใน stream ผมได้เลยครับไปกดดูได้เลยนะครับเรียงเลยครับเวลาผมฟาร์มอ่ะเงินมันก็ drop อย่างนั้นอ่ะ stream อ่ะได้ 100M 100กว่า M ตลอดนะครับเวลาผม stream ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นวันหนึ่งเนี่ยเล่นเกมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันได้เกิน 100M นะ เล่นทั้งวันนะ เพราะว่าอย่างผมลงอ่ะ stream ทีนึง3ชั่วโมงใช่ไหม2ชั่วโมง1ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมง3ชั่วโมงผมยังได้เป็น 100M เลยนะครับผมดังนั้นนะครับเราฟาร์มทั้งวันเนี่ยยังไงมันก็ได้เกินแต่สำหรับใครที่อยากจะได้เงินวันละ 100M แบบชัวร์ๆนะครับก็ไปลงแจเขียวครับได้แน่นอนนะครับผม ตามนั้นนะครับ ก็ลองตีดูครับงูตรงนี้จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับเราก็ตีเรียงไปเลยครับเรื่อยๆนะครับฟาดไปครับ แล้วก็สำหรับ buff นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้มีหลายๆ buff ที่อยู่หน้าแจเขียวอ่ะเขาเปิด เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเปิดแจก buff ฟรีอ่ะนะครับก็ลองไปหาดูกันนะครับมันมีหลายแนวอ่ะมันมีแนว69แนว66แล้วก็แนว39มั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยลองไปหาดูครับเราก็ไปเอา buff ฟรีมาแล้วเราก็มาลงนะครับดันนี้เนี่ยเราลงจริงประมาณ4นาทีก็จบแล้วนะครับ4นาทีกว่า5นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จบแล้วอะเท่ากับว่าเราไปเอา buff มาทีนึงเราลงได้หลายรอบเลยนะ ก็ลองดูครับ และนี่นะครับผมก็กำลังลงรอบแรกให้ดูอยู่ แล้วเดี๋ยวรอบที่2เนี่ยนะครับผมลงครบ10รอบแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมได้อะไรยังไงมั่งส่วน DP สำหรับดันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ คุณลองคิดดูแล้วกัน4นาที5นาทีจบอะแต่ได้ DP ทั้งหมด4นะ แล้วผมก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะขาดทุนได้ยังไงใช่ปะ เพราะว่าแค่เราเอา DP ไปแลกอะนะครับเราก็เอาของไปขายแล้วก็ได้เงินคืนแล้วนะครับดังนั้นนะครับมันไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกครับ สำหรับคนที่ฟาร์มจริงๆอ่ะถึงจะรู้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่า ฟาร์มของซื้อเงินเนี่ยไม่ใช่เด็กฟาร์มเงินมาซื้อของในเกมเนี่ยทำยังไงเนี่ยดูผมไว้เลยนะครับผมฟาร์มเงินเองตลอดแล้วก็ซื้อมาตลอดนะครับผมดังนั้นนะครับลองไปดูกันนะครับต่อมาเรามาดูรอบที่2นะครับรอบที่2หมายความว่าคลิปที่2นะครับเนี่ยคือผมซื้อมาทั้งหมด10ใบดูนะครับเห็นไหมผมลงไป9รอบแล้วข้างหน้าดันมีเขียนอยู่ชัดเจนนะครับ แล้วก็หินเนี่ยก็ drop มาทั้งนั้นเลยเป็นอัปเกรดของทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มันจะ มีได้ของ mithril ด้วยนะ พวกอาวุธ mithril นะครับบางครั้งเนี่ยผมก็ได้อาวุธอะไร 200M นะดาบวอลเงี้ยนะครับดาบวอลกิเลส2รูอะนะครับก็ขายไป 200M นะครับผม แล้วก็ดันนี้เนี่ยมันจะ drop อาวุธบ่อยมากนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยจะสุ่มพวก option ดีนะ ลองไปดูในไลฟ์ที่ผมลงให้ดูนะครับส่วนใหญ่จะได้ออฟพวก crit rate crit damage ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ ลงไปเรื่อยครับลงมาถึงแนะนำให้แปลงร่างเลยครับเพราะว่าดันนี้เนี่ยเวลาเราจบดันเนี่ยยังไงเราก็ได้ ไอตัวหลอดเหลืองเนี่ยคืนอยู่แล้วนึกออกปะ มันได้คืนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปแบบว่ายืน combo เลยนะครับแล้วก็เรื่อง max rate เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับหลายๆคนยังถามเข้ามาเยอะว่าพี่ตกลงเนี่ยมันต้องทำเมื่อไหร่ผมบอกแล้วครับว่าสำหรับใครที่เล่น PVP เนี่ยนะครับก็เขาจะทำ max rate กันเยอะนะครับเพราะว่าใน War หรือว่า PVP เนี่ยมันจะใส่พวก resist นะครับ resist critical rate กันเยอะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นธรรมดาทั่วไปเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับของธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่ผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับอย่างผมเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยนะครับ crit rate เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำแบบ 80% อะไรขนาดนั้นหรอกครับแค่เราแปลงร่างตีมอนเนี่ยนะครับแล้วบวกกับ skill ฟาทันเนี่ยมันก็ไปกับ 70% แล้วนะครับดูดิเวลาผมฟันเวลาผมฟาดบอสอะนะครับเวลาเรากด2อเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ เปอร์เซ็นต์ crit rate เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเยอะครับผมดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะตีไม่ไวตีไม่แรงจบไม่ไวไม่ใช่ครับผม มันไม่จำเป็นต้องทำ max rate ขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะทำจริงๆนะคุณเริ่มต้นที่จะทำอ่ะคุณทำพวก Sword skill amp พวก magic skill amp ก่อนดีกว่าสำหรับสายเวทก็ทำ magic skill amp สำหรับสายที่เป็นกายภาพก็ทำพวก Sword skill amp นะครับผมดังนั้นเนี่ย มันต้องเลือกทำให้ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า max rate เนี่ยยังไม่จำเป็นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปตีมอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีคนน่ะ max rate มันถึงจำเป็นหลายๆคนน่ะมักจะแบบว่าอะไรอะไรก็หาแต่ max rate แต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้รู้หรอกครับก็ทำตามๆคนอื่นเขานะครับไม่ได้คิดเองไม่ได้ดูเลยนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าตัวผมเนี่ยว่าณตอนนี้เนี่ยพวก Max rate critical rate อะไรพวกนี้มันเท่าไหร่นะครับหลายๆคนก็ถามว่าเอ้าทำไมพี่ตีบอสเนี่ยเห็นตีคีเกือบตลอดเลยนะครับผมเอาก็อย่างที่ผมบอกไงเวลาเราแปลงร่างเนี่ยนะครับแล้วเรากด2ออีกอ่ะ นึกออกป่ะ เวลาเรากด2อปุ๊บเวลาเนี่ยหลังจากฟาดฟาท่านเนี่ยนะครับ cri rate cri damage เรามันก็จะดีขึ้นไปอีกครับ max cri ก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับ เราก็เลือกพวก skill ฟาท่านดีๆดีเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะผมก็ฟาดรัวๆแล้วเห็นป่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับผมง่ายๆเราใช้จาก skill ในตัวเราเอาเห็นมาอย่างผมเนี่ยใช้อะไรเนี่ย Break Armor นะครับผม กับอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวรอดูใหม่แล้วกันนะครับ Expert Angle ป่ะExpert Angle นะครับกับ Break Armor นะครับผม2กับ1 คีนะครับผมจะใช้ฟาท่านคีทั้งหมด2เลเวลแล้วก็จะใช้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเจาะป่ะน่าจะเป็นเจาะเกาะนะเลเวล1 Break Armor 1เห็นไหมครับผม Expert Angle 2นะครับผมก็คือออฟคีอ่ะนะครับฟาท่านอ่ะ2นะครับแล้วก็ใช้เจาะเกราะ1นะครับผมเห็นป่ะลองสังเกตดูครับมันจะได้แต่พวกหินอย่างเงี้ยนะครับผมเยอะเลยแล้วซึ่งมันไม่ขาดทุนครับแล้วที่คุณจะกำไรคุณกำไรที่อะไรครับดันนี้คุณอย่าลืมว่าคุณสามารถลงฟาร์มเลเวลได้เพราะว่าดันนี้เนี่ยมอนหัวเหลืองตั้งแต่ต้นเลยนะคุณลองคิดดูผม189นะแต่มอนยังหัวเหลืองตั้งแต่ต้นดันเลยนะ แล้วมันได้ AP ไปขายด้วยครับ AP เนี่ยมันขายได้ขวดนึงเนี่ย 18M เลยนะครับผม100เนี่ยคุณก็เอาไปอัดขวดนะครับซื้อขวด 5M ที่เมืองพอร์ตลักแล้วก็มาอัดขวดใส่มันขายได้ทั้งหมด 18M 19M อ่ะนะครับผมขายไปเยอะมากนะครับผมยังมีอยู่เลยนะครับน่าจะยังเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าคือผมมันลงขายประมาณ 20-30 ขวดอ่ะนะครับผมมันตอนนี้มันจะใกล้หมดแล้วอ่ะนะครับก็คือเราลงขายไปเรื่อยๆครับเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับผมบอกแล้วว่าการฟาร์มเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบนะครับคุณค่อยๆทำค่อยๆเล่นไป ตีไปครับผม ตีไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนหลังนะครับผม อันนี้คือรอบที่10นะอย่างที่ผมบอกนะครับเห็นปะเราก็ฟาดไป เห็นไหมจบ ปะได้อาวุธอีกอันนี้เอาไปย่อยอีกได้อันละ600,000อีกนะครับผมเอาไปขายก็ได้ครับอันละ M นะครับเนี่ย สั้นนะครับผมแต่ผมอะย่อยเพราะผมชอบลุ้นนะครับขำๆลองดูนะหินน่ะมันจะมีอยู่ข้างหน้าด้วยเพราะว่ามันมาแทนของบางชิ้นนะครับที่มันแบบว่าหายไปเดี๋ยวผมจะกดจัดเรียงใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองหยอดให้ดูแล้วกันที่ประมูลว่า มันเท่าไหร่นะครับแล้วทำไม เราต้องไปที่นู่นวะในเมื่อเรามีอยู่แล้วอ๋อ ผมมาแลกให้ดูสมมุติว่าในกรณีตอนนี้ผมลงไป10รอบใช่ไหมแล้วคุณถามว่าคุณจะแลกอะไรดีใช่ป่ะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเก็บไอตัว DP ไว้ให้คุณแลกเป็นยานะครับเพราะว่ายาเนี่ยมันจะใช้ขวดหนึ่งเนี่ย10 DP แล้วยาเนี่ยเวลาเปิดออกมาเนี่ยมันมีโอกาสได้ไอ้พวกยาตายเกิดด้วย แล้วก็มีโอกาสได้พวกบัฟต่างๆแล้วซึ่งมันขายได้ครับ แล้วมันขายได้แพงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ลองเช็คราคาดูก่อน อ่ะ เก็บก่อนเก็บของก่อน ตืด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 อ่ะลงนะครับเห็นไหมครับ20 เมตรเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ขายราคานี้นะผมบอกเลยว่าเพราะว่าหินมันราคาไม่ใช่ราคานี้นะครับเห็นป่ะอ่ะเนี่ยคือ 13M หักภาษีแล้วนะครับ 13M ปึ๊บเนี่ยแล้วเรามาดูนี่ครับได้26 เมตรครับเห็นป่ะเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะนี่ 10M ก็ได้อ่ะตีง่ายๆนะครับผมเห็นป่ะ มันก็ 23M แล้วอ่ะ ดังนั้นอ่ะมันก็ชนนะครับผมยังไงมันก็ชนอยู่แล้วแต่สิ่งที่เรากำไรมันไปกำไรตรงอื่นนะครับมันไปกำไรที่ DP นะครับอันนี้คือในกรณีไม่มีของว้าวนะแต่ว่าปกติเวลาผมลงเนี่ยบางทีก็จะได้ไข่เยอะนะแล้วไข่ขายได้ไปละ10 กว่าล้านนะครับไปดูใน live stream อ่ะมันก็ drop อยู่ใน live stream นะ อ่ะอย่างอันเนี้ยผมเปิดยามา4 ขวดดูนะ เห็นป่ะยาเนี้ยนะครับอ๋อเดี๋ยวของเต็มแม่ก็ว่าทำไมขายไม่ได้เอาอะไรออกดีวะ เอาอันนี้ออกมาก่อน โอเคเห็นป่ะคุณดูดิยาไม่ใช่ขวดราคานี้นะครับไม่ใช่ราคานี้ผมไม่ขายหรอกราคาเนี้ยนะครับเอาไปแยกเป็นขวดแล้วกันนะครับ แยกออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับแล้วเราเข้าไปขายใหม่ เนี่ยผมลงให้ดูจะจ่ายเห็นเลยนะครับไม่ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้นี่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 แล้วก็กดแยกของใหม่ครับเมื่อกี้ผมจัดเรียง โอเค แล้วก็กดเข้าประมูลนะครับลองดูนะ ลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเห็นป่ะอันนี้ขวดหนึ่งก็700,000นะครับผม ผมไม่ขายอยู่แล้วราคา500,000นะเพราะยังไงมันก็ขายออกอยู่แล้วนะครับ700,000ยังถูกด้วยซ้ำที่ผมลงอ่ะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับขายเลยครับ75นะครับผมจริงๆอะขาย860,000มันก็ออกครับเพราะว่าเขาซื้อใช้กันบ่อยนะครับเห็นป่ะนี่ก็ได้มาอีกตั้งเท่าไหร่กี่ล้านแล้วเนี่ยนะครับแล้วบางทีเราเปิดเนี่ยเรามีโอกาสได้ยาเบเนดิกด้วยนะครับผม แล้วมันลุ้นของอย่างอื่นอีกอ่ะนะครับยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะผมลงให้ดูเห็นแล้วนะอ่ะลองดูตรงนี้แล้วกันนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกนะตอนนี้ตัวผมเนี่ยนะครับนี่ยืนเมืองเลยนะเฉยๆเลยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้เห็นป่ะ crit rate เนี่ย 55% เองนะครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันว่าบวิวหรือว่าเลิศเลอ perfect นะครับ ใช้แค่นี้เนี่ยคือพอแล้วเวลาคุณตีจริงๆอ่ะมันขึ้นไปประมาณเกือบ 70% ครับตอนเราแปลงร่างนะครับผม ตอนเราแปลงร่างเราใช้อัลฟาท่านนะยังไม่รวมกด2อนะ ก็ตามนี้นะครับผม เนี่ยผมเปิดให้ดูเลยด้วยกัน2หน้านะครับพวก def เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม ส่วนแต้มแดงแต้มฟ้าเท่าไหร่นี่ก็คือดูเลยนะครับทางซ้ายบนแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยที่ผมทำให้ดูเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่เลยนะตอนนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าใส่เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะครับผม costume ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือของที่ผมสวมใส่อยู่นะครับจริงๆเนี่ย ผมกะว่าเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะตีหมด15หมดเลยดีไหมนะครับแต่ว่าหมวกตอนนี้ยังไม่ได้ทำขี้เกียจนะครับ เพราะว่าแม่งไม่รู้แพงอะไรครับใบหนึ่ง 250M 270M อ่ะ ก็ไว้ก่อนแล้วกันโอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะฝากไว้แล้วกันนะครับลุ้นนะครับผม เป็น 1000M อยู่นะผมบอกเลยบางช่วงไหนเราลองดูดิว่ามันเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ นอบลัก 3อ่ะเห็นป่ะมีวงเดียว555จริงๆอ่ะมันแพงกว่านี้นะอันนี้น่าจะรีบมั้งหิวเงินจัดนะครับผมรีบนะครับต่อมาเรามาดูครับ Critical Ring Critical Ring บวก3ภาพ400นะครับ นี่แม่งราคารีบนะเนี่ยราคากลัวขายไม่ออกหรือไงก็ไม่รู้นะครับเห็นป่ะที่ผมลงไปแต่ก่อนไม่ค่อยมีคนขายนะ แต่เดี๋ยวนี้คนขายเต็มเลยแต่ว่าอันนี้ก็คงจะร้อนเงินจัดร้อนจัดๆกันนะครับผมจริงๆมันราคาสูงกว่านี้เยอะนะครับผมยังไงก็ลองดูแล้วกันบางช่วงนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับ ฝากกันด้วยครับเงาะ Channel ครับผมบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆ